สวัสดีครับผม วันนี้เอารถบิ๊กไบค์ อาร์ สาม ครับ มาลดราคา ล้างสต็อกนะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวสวยๆนะครับผม ไม่มีล้มชนหนักตรวจสอบให้หมดแล้วครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งาน แต่ยางก็ ดอกเยอะแต่แตกลายงานนะครับผม เอาไปเปลี่ยนเองนะครับผม ชุดสีให้ดูไม่มีไม่มีล้มอะไรเลยครับ เครื่องดีศูนย์ดี ตรวจสอบให้หมดแล้วครับ ขี่ปล่อยมือได้สบาย เครื่องยังแห้งๆใสๆอยู่เลยครับ เนี่ยครับท่อเดิม เนี่ยครับ ยัง สวยอยู่ ไม่มีสนิม ไม่มีรอยล้ม ทุกอย่างเดิมๆเลยนะคันนี้ไฟเลี้ยวอะไรก็ยังเดิม ป้ายกทมนะครับ รถสวยไม่ช้ำป้ายกทม ครับ คันนี้เอามาเซลเลย